i'm do it again ประชาชนนะครับที่การตอบรับด้วยดีนะครับเราจะได้มีกำลังใจนะครับในวันที่26นะครับคุณหน้านะครับจะเป็นวันสุดท้ายนะครับในซีซั่นนี้นะครับเราจะพบกันอีกครั้งต่อันที่28นะครับในโบรอบนะครับในโบเอโร่อาณาชาตินะครับวันที่28ธรรมดาเป็นสมัครส่วนเอฟบีเอไมไนก็จะเริ่มกันอยู่ประมาณเดือนตุลาคมนะครับปีนี้นะครับ

โอคู่งนี้นะครับสนุกครับพี่น้องนะครับแม่แม้กับโวยไัยนะครับโวยนีนะครับไปสยกนะครับตูต่อไปก็จะเด้งโวยหนีที่ผูวันนี้มีให้ชมเปนเคู่ครับโวยไทยนะครับ Been a truly great fight between two great fighters. Sita, uh, Pentah Hong, in the red corner. Only GTG the blue corner. Okay, ladies and gentlemen, before we start this third bout, final round, let's اوسا بني کي او بني سينيرا We will now go to the duty scorecards for a decision. Will it be in the red right corner, Sita or Fetchdown Pong? Or will it be in the blue corner, Gongming, Fighting can see of the MVK Fight Night คให้เกียร์หม้อเกียร์ิบบาทแล้วก็คุ้ยรางวัลที่ระลึกให้กับนักกีฬาทั้ง2คนค่ะแล้วนอกจากนี้นะคะก็มีตัวแทนจากบริษัทเทวการโบสุดค่ะให้เกียร์หม้อผลิตภัณฑ์น้ำมันมวยค่ะเพื่อเป็นของที่ระลึกให้กับนักกีฬาทั้ง2คนค่ะ o f t h e t r o p h y